ว้าว สวัสดี แม่สาวน้อย ข้าปีศาจยาเสพติด ข้าจะมามอมเมาเจ้า มาเป็นของข้าซะดีๆ
เจ้าปีศาจยาเสพติดหยุดเดี๋ยวนี้ ไม่หยุดใช่ไหม งั้นต้องเจอนี่ ยาเสพติดต้องหมดไปจากประเทศไทย
ไปเที่ยวงานวังกับพวกเราดีกว่า
เก้าถึงสิบแปด กุมภาพันธ์นี้อย่าลืมมาเที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชกับพวกเรานะคะ และวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พบกับวงสมายอาร์มี่
เย้
ในสิ่งที่เธอมอบให้